น้องๆทุกคนคิดถึงการตกปลากันใน map Fisch หรือเปล่าครับผมคนดูฮะในวันที่เราทำการหาตกปงตกปลาทั้งวี่ทั้งวัน เอาปลาไปขายไปซื้อเบ็ดตกปลาแล้วก็ไปตกปลาทีนั่นเอง ออกตามล่าหาเมกาโลดอน จนวันหนึ่งดูบิ๊กทำลายเกมนี้ไปแล้วก็ไม่ได้อีกเลยนะครับผม ใช่แล้วล่ะครับผมคนดูฮะ Fisch ไม่ได้อัปเดตแต่ King Legacy อัปเดตครับผมซึ่งก็มีอัปเดตเยอะแยะต่างๆมากมายดันมงดันใหม่แต่เราไม่ได้สนใจเพราะว่าเราสนใจเพียงแค่ระบบตกปลาเท่านั้น และการตามหาปลานาและก็ปลาตัวใหญ่ฮึบ ฮึบ <laughs> โอ้ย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  โอ้โห จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็วันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้าครับผมคุณดูฮะซึ่ง ยังไม่ได้นอนเลยครับผมฮะเพราะว่า King Legacy นั้นได้มีการอัปเดตในส่วนของเอ่อผลลัมโบหรือว่าผลสายฟ้า Awake นะครับผมฮะแล้วไงใครสนใช่ไหมนะครับผมเพราะว่าระบบที่เราอยากจะได้ในวันนี้เลยก็คือ นี่ครับผมคุณดูฮะระบบตกปลาอุ้ยเบิกเรือแบบใหม่ว่ะเหมือนว่าจะมีเกาะใหม่มาด้วยนะครับในส่วนของอัปเดตนี้ซึ่งผมขอเดาว่าเออเกาะใหม่ก็น่าจะบริเวณที่เป็นคุมมืดอยู่ตรงนี้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังเกาะใหม่กันเลยฮะว่ายังไงอาจจะมีเบ็ดตกปลาเราซื้อที่นั่นหรือเปล่า หรือว่ายังไงครับผมไปกันเลย let's go อุ้ยนี่ไงเกาะใหม่โคตรใหญ่เดี๋ยวอ่อนหน้าทำไมเกาะใหม่มันโล่งโจ้งจังวะไม่เห็นมีอะไรเลยครับผมคุณดูฮะ ไม่เห็นมันมีอะไรเลยเกาะใหม่เงาลาเซลที่นี่ก่อนละกันนะจะไปทำการสำรวจเกาะใหม่นะครับผมโอเค เอา shutdown เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟลี <laughs> เพิ่งเข้ามาเองแอดมินอ่าเหมือนตรงนี้จะมีร้านขายปลาครับผมโอเค นี่ขายปลาตรงนี้สินะเราอยากตกทะเลคนดูเราสามารถตกทะเลได้หรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่น่าสงสัย สวัสดีค่ะขายปลาเราไปครับเบ็ดไม้กับ Mythic Book Bookkeeper สิแล้วไอ้ Mythic Bookkeeper นี่มันคือใครวะคนดูฮะมันคือไผวะลองสุ่มผลดูเผื่อได้ Rumble นะครับผมอาจจะมาทำการอุ้ยที่สุ่มผลแบบใหม่ เอาว่ะ สุ่มแบบใหม่แต่เกลือเหมือนเดิมครับผมให้ตายเถอะเงาเว้ย โอ้โหตกปลากันเพลินเลยแล้วเบ็ดตกปลามันหาจากไหนอยู่วะ <laughs> หรือตกได้หรือเปล่าตกได้หรือเปล่าเออพ่อหนุ่มนายคนไทยหรือเปล่าชื่อเบียวแบบนี้น่าจะคนไทยครับผมฮะชื่อกงชื่อก๊อตอะไรพวกนี้นะครับผมใช่ไหม เอฟ ซี อ้าวอ้าว เอฟ ซี นี่หว่าขอโทษทีที่พี่ด่าเองก็เบียวนะน้องโอเคครับน้องเบ็ดตกปลามันหาจากไหนขี่ผมมา ได้เลยครับน้องจัดไปครับผมขี่ไปก็ได้วะจริงๆเราแค่อยากรู้ว่าไปเอาที่ไหนนะครับผมแต่ว่าน้องชายเลือกจะมาส่งเราก็ขอบคุณน้องชายมากน้องพี่ว่าถ้าเกิดพี่วาร์ปเองน่าจะไวกว่านะจริงก็แค่น้องบอก <laughs> แต่น้องอยากบินเล่นโอเคครับได้เงาเมืองเก่านี่หว่าคนดูเกาะเก่านี่หว่าอ๋อ ขอเดาว่าตรงที่บริเวณ เอ พี ซี เยอะๆแน่เลยครับผมใช่ไหมข้างบน ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ใน เอ พี ซี นะครับผมไปกันน้องขอบคุณมากเราไปดูกันฮะว่าเบ็ดนั้นใช้อะไรในการ craft บ้างนะครับผมจะได้แบบว่าไปตกปลาหาเจ้าทะเลยักษ์อะไรพวกนี้ผมว่าต้องมีว่ะมีแน่นอนครับโอ้ basic rod มีเหลือเฟือเลยครับผม จัดไป ได้มาแล้วฮะสลับเบ็ดตกปลาขอถ่ายรูปได้ไหมพี่ได้เลยครับน้องเดี๋ยวเราจะมาทำการตกปลากันนะครับผมโอเคครับโง่ฮะตอนนี้ <laughs> เหวี่ยงไม่ดีมันต้องเหวี่ยง perfect สิวะเฮ้ยใช่ไหมแต่ก็น่าจะตกโอ้โหนานเลยคุณดูฮะแบบพลูคือนานเลยครับผมแบบโง่อุ้ย มาแล้วอุ้ยอุ้ยปลาเลยไม่รู้ที่รู้ก็คือใหญ่มากกันปลากากแน่ครับผมโอ้คิดถึงนะเลยว่ะคนดูฟิตเลยว่ะ อุ้ย perfect คนดู perfect ว่ะโอเคจะทะเลมาแน่ครับผมแบบนี้โอ้โหปลากากเหมือนเดิมครับปลากากเหมือนเดิมครับผม ผมมันใหญ่มากฮะมันใหญ่มากน้องชายดูพี่ <laughs> ปลาอะไรก็ไม่เหลือและตอนนี้เราทำการตกปลากับน้องชายสองคนครับผมคนดูฮะได้แต่ปลางอมๆนะครับผมไปครับคนดูอย่างน้อยมันต้องมีปลาใหญ่ๆสักตัวแหละครับผมใช่ไหมอย่างน้อยมันต้องมีสักตัวโอเคตอนนี้ตกกันสามคนแล้วนะครับผมไม่รู้ใครฮะตกกันสามคนแล้ว อ่าซึ่งเราสามารถปลามาขายตรงนี้ได้โอเครวยแย่เลยครับพันสองรวยแย่เลยมาต้องมีสักตัวแล้วที่มันจะได้ดีๆนะสักตัวแล้ว เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอู้น้องชายปลาอะไรอ่ะปลาฟันเหยินน้องชายได้ปลาฟันเหยินมาครับผมใหญ่ไหมพี่ใหญ่ครับน้องพี่เนี่ยปลาใหญ่สุดของพี่ก็คือตัวเนี้ยน้อง <laughs> ใหญ่สุดพี่ตัวเนี้ยโอ้ยอะไรอ่ะ ปลาฉลามแดงวิ่งใหญ่วิ่งใหญ่ของเราอีกแม่งขิงจัดโอ้โหนี่ขิงกว่าปลาวานออก้าครับผมปลาวานเพชฌฆาตโอ้ my god ดูมันเดินโชว์เป็นแบบฟิตเลยครับผมเดินโชว์เป็นแบบฟิตเร็วว่ะตอนนี้ผมเริ่มมีแรงใจในการตกปลาแล้วครับผมคนดูฮะวันนี้ไม่ได้ปลาดีผมจะไม่เลิกครับผม จับดงอัปเดตเลยไม่รู้ที่รู้คือกูจะหาปลาวะและแล้วศึกแห่งหนองน้ำก็เริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับผมมาครับผมซึ่งเออผมไปทำการนอนมาตื่นหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่อัปเดตสามทุ่มของเมื่อคืนคือยังไม่นอนจนถึงเช้านะครับผมฮะเดี๋ยวจะตายเอาซะก่อนนะฮะก็ดูซึ่งเดี๋ยวจะทำการหาตกปงตกปลาแล้วกันซึ่งเอ้ยผลแก๊สผลใหม่เหรออุ้ยโมเดลใหม่นี่ว่าเหมือนว่าเขาจะมีการปรับโมเดลใหม่หมดเลยนะสำหรับของผลนะฮะเห็นไหมครับมาดูบางผลก็มีผลที่หน้าตาน่ากลัวและก็โหดขึ้นครับผมฮะบางอันก็แบบว่าเออมีความเกย์มากยิ่งขึ้นนั่นเองแม้แต่แมวก็ยังมาตกปลาครับผมคุณดูเห็นหรือยังฮะตอนนี้อ้าวตกได้คนเอาตกได้คนเฉยเลยดูมันก็ดูดูแมวนั่นดูมันโชว์ดูมันโชว์ปลาโอ้โหใหญ่โคตรอิจฉาเห็นอิจฉาหากถามว่าปลาเอาไปทำอะไรได้นะครับผมก็คือมันสามารถจะทำการเพิ่มดวงได้เห็นไหมกดเข้าไปใน drop boost แล้วก็เลือกอาวุธหรือว่าเลือกของที่เรายังไม่ได้นะครับผมเช่นเออเป็นอะไรดีวะที่เรายังไม่ได้เอาเป็นดาบใหม่กันแล้วกันแล้วทำการกดบวกเข้าไปครับแล้วก็เลือกปลาครับผมเข้าไปเลย หนึ่งตัวหรือว่ากี่ตัวก็ได้ครับผมเพื่อทำการ boost ดวงของเราฮะเห็นไหมครับผมทีนี้ก็จะเพิ่มดวงขึ้นมาแล้วเป็น ศู ย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นั่นเอง หากทำการใส่ปลาจนครบร้อยก็คือ drop rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฮะทำไมไม่มาตั้งแต่ตอนเป็นเคียววะทำไมไม่มาตั้งแต่เคียววะอีบ้าเอ้ยเลยแบบนี้ชีวิตเราคงต้องจับปลาวนไปครับผมตอนนี้จับปลาวนไปช่างอัปเดตอื่นไปแล้วกันค่อยทยอยทำทีละคลิปนะครับผม โอ้ยโอ้ยเอ้ยฉลามฉลามอุ้ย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 ดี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 ฉลาม เดี๋ยวก่อนเล็กมากเล็กมันก็ดื้อด้วยเล็กมันก็ดื้อมากด้วย ฉลามขอขอขอดีดีขอดีดีขอให้ได้ฉลามตัวแรก โอเคโอ้โห สวยเลยฉลามยังแค่หลัก epic เองเหรอวะคุณดูถ้าเกิดหลักตำนานมันจะขนาดไหนวะขอดูกันแล้วกันนะฉลามเป็นไงครับคุณดูได้มาตัวหนึ่งแรกกับฉลามมันเอง เออปลาอะไรวะโคตรกากให้ตายเถอะและหากว่าเราอยากได้ปลาดีๆแล้วก็ผมว่าต้องไปกลางทะเลนะครับผมคุณดูฮะเจ้าแห่งบึงราชาทะเลสาบที่ไหนมันจะไปอยู่ที่ท่าน้ำว่าจริงไหมครับผมฮะมันควรอยู่ใจกลางทะเลใจกลางแอ่งน้ำสิวะเฮ้ยใช่ไหมครับผมคุณดูนี่แหละแผนการของผมฮะมาแน่ครับผมคุณดูผมบอกเลยมาแน่ครับ โอ้เป็นไงครับผมโอ้โหปลากากโอ้เหมือนเจอปลาที่ชายอวดเมื่อกี้นะครับผมโทษทีน้องชายปลาฟันเหยินพี่ก็ได้มาแล้วนะครับน้อง ฮ่าฮ่าได้แล้วเว้ย ฮึบโอ้ perfect ครับผม โอเคไปหนึ่งครับขอดูนาฬิกาปลุกผมต้องไปลงคลิปก่อนขอดูฮะเดี๋ยวต้องไปลงคลิปเอ่อ Go the Garden ไงครับขอดูฮะยูทูบเบอร์ทำหลายอย่างเกินในเวลาเดียวกัน โอ้โห มา ย้ายแล้วครับคนดูฮะขอไปตกกับสมาคมดีกว่าคนดูสมาคมนักตกปลาแถวนี้เห็นไหมมีคนคิดให้ผมเลยคือมาตกกลางทะเลนะครับผมไอ้หมอนี่เอาตรงๆนะคนดูมันก็ต้องมีขิงกันบ้างแหละตกใกล้ๆกันอย่างเงี้ยผมบอกเลยเอาซี่ใครใหญ่กว่าเอาซี่ใครใหญ่กว่ามันก็ต้องช็อตกันหน่อยเว้ย เอาเวรแล้วผมตัวเล็กคนดูฮะยอมมัน <laughs> ตัวอะไรอะนั่นอะพอๆกันนี่หว่าโอเคครับผมผมเล็กกว่าอุ้ยขอโทษครับแล้วแต่งตัวเป็นทานูกิแต่งตัวแปลกๆแล้วนะครับผมคนดูหวังว่าจะไม่ใช่ เอฟ ซี เรานะครับผมไม่น่าใช่หรอก อุ้ยปลาอะไรอ่ะอุ้ยโคตรเท่อุ้ยแต่ว่าอุ้ยแต่มันดุแต่มันดูแต่มันดุแต่มันดุแต่มันดุมากดุมากดุมากอุ้ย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 ได้ได้ได้ตัวนี้น่าจะดีน่าจะดีตัวนี้น่าจะดีใช่ไหมเอาว่าเอาว่าเอาว่าหูสู้เด็ดสู้เบ็ดสู้เบ็ดมากสู้เบ็ดมากสู้เบ็ดมากเดี๋ยวเขาทักทายเราใช่ตัวจริงไหมครับอ้าว เอฟ ซี หรือว่าไอ้หมอนี่เคครับน้องใช่พี่เองแหละครับผมพี่เองไปแล้วครับผมฮึบมา อุ้ยน้องชายดวงดีแต่ดวงของพี่นั้นดวงกากเย่เย่ดูดีใจน้องได้แค่ปลาฟันเหยินถ้าได้ mythic อะถ้าได้ตัวหายากค่อยเย่เย่น้องได้ตัวไหนโหดน้องชายโชว์หน่อยโชว์พี่ดูหน่อยครับน้องชายอุ้ย epic เหรอตัวนี้นั่นปลาอะไรครับน้องเหมือนปลาแคะน้องน้องน้องดูปลาพี่น้องนี่นี่ฉลามนี่น้องเห็นไหมนี่น้อง พี่กินน้องทั้งตัวเอางี้ดีกว่าได้ตัวเดียวเกลือชามัดเลยพี่โอเคครับน้องก็ถือว่าเป็นก็ฉลามเหมือนกันนะฉลามเหมือนกันแต่เขาเป็นฉลามหัวค้อนนะครับผมส่วนเราเป็นฉลามยักษ์ว่ะส่วนนี้ตัวเล็กนะครับผมแต่ว่ามันหายากนะคนดูฮะหายากพอๆกับฉลามเมื่อกี้เลยและพอหลังจากนั้นก็ทำการตกปลากับน้องชายอยู่อย่างนั้นแบบนานมากๆครับผมคนดูฮะจนในที่สุดเราก็ได้เจอกับปลาระดับสุดยอดนั่นเองครับผมคนดูจะเป็นปลาตัวไหนเราไปดูกันเลยครับผมไปกันเลย let's go ว่าไงครับน้องชายน้องชายพิมพ์อะไรอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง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 พี่ยังเพิ่งพี่ยังไม่ตอบน้องเลยตอนเนี้ยน้องอุ้ยตัวตุกปลาอะไรอ่ะหูยปลาวาฬไหมคนดูฮะหรือมันสู้มากหรือมันสู้มากอีบ้าเอ้ยเอ้ยเอาสู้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 เราผ่านฟิตมาได้เกมนี้มันคงไม่ขนาดนั้นหรอกคนดูใช่ไหมเราผ่านฟิตมาแล้วเว้ยเราผ่านฟิตมาแล้วจงจำไว้ไม่ได้ก็เสียใจแน่นอนไม่ได้คือเสียใจแน่ โอเคโอเคโอเคจะได้แล้วโอเคฮึบ ฮึบ โอ้โหน้องชายตัวโคตรใหญ่ ตัวอะไรวะน้องชายเห็นเหมือนพี่หรือเปล่าครับน้องเห็นเหมือนพี่หรือเปล่าโอ้ระดับ mythic คนดูฮะปลาทองคำโกจอ ว้าเป็นไงครับคนดูฮะผมบอกเลยถ้าเกิดเกมนี้แบบมีน้ำนงน้ำหนักมาให้ด้วยนะผมบอกเลยว่าเกมนี้น่าจะมีคนเล่นเยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะครับผมเสียดายเนาะก็ไม่ได้มีน้ำหนักเนาะน่าจะเป็นปลาแบบไซส์เดียวกันหมดเลยนั่นเองฮะเสียดายนะไอ้มินควรจะไปทำนะน้ำหนักอะเมื่อกี้ผมเกือบได้แล้วแต่มันหลุดเคครับน้อง รู้ไหมน้องเพราะน้องยังไม่เคยผ่านเกมฟิตมายังไงล่ะน้อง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 ถ้าน้องว่านะเป็นน้องน้องมามาตกข้างบนนี่มาน้องน้องน้องเอ้ยน้องเอ้ยจมมาแล้วน่ะโอ้คนดูตอนนี้เวล fishing ของผมจะเวลหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้คือเวลศูนย์มีเวลศูนย์ด้วยเหรอวะซึ่งจะเพิ่มเวลนั้นเราต้องเอ่อทำการตกปลาเรื่อยๆนะครับผมโลกที่สองไปครับคนดูครับเราจะทำการไปตกปลาที่โลกอื่นกันดูบ้างนะครับผมผมคิดว่าปลาแต่โลกอาจจะมีความต่างกันหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมถ้าตกปลาโลกสองอาจจะดวงดีกว่านี้ก็เป็นได้เนาะไปกันเลย let's go แต่ตอนนี้ผมชอบระบบ warp กลับบ้านนะครับผมคนดูมันเลือกได้หลายแบบด้วยนะแบบไปที่ตรงเอาเวกก็ได้นะเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าดีมากเลยอะเดี๋ยวเราไปทำการตกปลาที่แถว dungeon แล้วกันนะอุ้ยดีโอ อ่าถือแล้วกันนะผมว่าน่าจะกลางทะเลน่าจะชุกชุมสำหรับปลาปลาไม่ได้ต่างกันเลยคนดูฮะจริงๆไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับผมปลาอะไรอ่ะคนดูดูสู้มือเหมือนกันนะเนี่ยพญานาคหรือเปล่าใช่ไหมคนดูฮะปลาพญานาคไหม ดูมันเล็กๆสู้มือเหมือนกันนะครับผมแหมแต่ก็ไม่ยากหรอกเว้ยคนดู ไม่ยากเลยว้าว ปลาปากบึนบึนโอ้ระดับ epic เลยนะครับผมก็ไม่แย่ฮะก็ไม่แย่ถือว่าใช้ได้ระดับ epic เลยนะเป็นไงครับคนดูปลาน่ารักหรือเปล่าปลาน่ารักไหมครับผมแต่เรายังไม่เจอปลาวาฬออก้าเลยนะครับผมที่หมอนั้นตกได้เนาะไม่รู้ว่าตกยังไงเหมือนกันอันนี้อุ้ยโอเคเป็นปลาฉลามหัวค้อนนะครับผมงาเป็นตัวที่น้องชายคนเมื่อกี้ได้นะครับผมโอเคเก็บไว้ก่อนย้ายจุดตกปลาละกันเมื่อกี้ตกไปหลายตัวแล้วก็เหมือนจะได้อยู่นะครับผม มีกงมีเกลือบ้างโอ้มีเรือประมงขับเรือผ่านด้วยครับดีจังเลยสวัสดีแล้วเราก็ตกปลาอยู่เหมือนเดิมครับผมคนดูตอนนี้ตกปลาอยู่เหมือนเดิมนะโอ้เหมือนโลกสองไม่แย่นะครับผมโลกสองรู้สึกว่าจะตกปลาได้ดีกว่าเออโลกสามอีกแค่โลกสามมันมี mythic เราได้แต่ว่าเรายังไม่เจอ mythic ในเออที่นี่เลยนะโอ้โลกสองปลา epic เยอะมากครับผมมาอีกแล้วครับปลาตัวนี้ปลานักสู้ ปลานักสู้ครับผมมาอีกแล้วครับโอ้โหเก่งด้วยสู้เบ็ดดีด้วยอ่าได้ไปตัวเลยแล้วครับผมเอาว่า โอเคปลากากโอ้ยฉลามสีฟ้า <laughs> เจอฉลามสีฟ้านะครับผมแล้วสีแดงแล้วเมื่อกี้เจอสีฟ้าว่ะสู้สู้ขอให้เป็น mythic เถอะขอ mythic ขอ mythic ได้ไหมตัวนี้ผมว่าน่าจะมี epic หรือเปล่าใช่ไหมหรือหรือ mythic ขอใหญ่ขอใหญ่ โอเคอ่ะอ่ะ กลับไปแล้วโอ้ระดับ epic เองเลยวะเป็นน่าจะคู่กันกับตัวนี้นะครับผมอ่าแต่ว่าสีแดงเท่กว่าผมว่าสีแดงเท่กว่าเนาะใช่ไหมสีแดงมันดูแบบว่าน่ากลัวกว่านะโลกที่หนึ่งอ่าในส่วนของโลกสองก็มานี่นะครับผมเราเดินทางไปยังโลกหนึ่งกันเลยใจหนึ่งอยากตกให้ได้ mythic อีกสักตัวนะครับผมคุณดูฮะก็หวังว่ามันจะมานะครับผม mythic นะและตอนนี้ใครไม่รู้มากับเราด้วยนะครับผมคุณดูฮะโกโจซาโตรุมาไหมวะ ภาษาเวียดนามฉันฟังมานานไม่รู้เรื่องหรอกนะ เอออย่าซนอย่าซนอย่าซนโกโจอย่าซนโกโจฉันกำลังใช้สมาธิกับตัวนี้อยู่ฉันกำลังใช้สมาธิกับตัวตัวนี้อยู่อย่า อย่านะโกโจแกคิดทำอะไร แม่จะขโมยปลาเอจะขโมยปลามันขโมยไม่ได้ อะไรอ่ะโกโจเป็นอะไรอ่ะเอ้ย โอ้ฉลามหัวค้อนมาว่ะเอออย่าโกโจและหลังจากนั้นก็ทำการตกปลาอยู่โลกหนึ่งไปสักพักหนึ่งนั่นเองครับผมคุณดูฮะก็ได้ทั้งปลาเกลือบ้างไม่เกลือบ้างนะครับผมและในที่สุดคุณดูฮะเราก็เจอในส่วนของเออปลาโบราณอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับผมฮะลองทายซิว่าตัวอะไรซึ่งมันอยู่ในภายในเออเรื่องวันพีชด้วยกันนะครับผมฮะและตัวตัวนั้นก็คือ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวลาบูนใช่ไหมคุณดูฮะเดี๋ยว ใช่ปลาวาฬเฮ้ยตัวใหญ่แน่ตัวนี้มันตัวใหญ่มากแน่ปลาวาฬปลาวาฬปลาวาฬอย่าดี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  โอเคโอเคเบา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 สมาธิสมาธิอย่าให้หลุดตัวนี้อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเด็ดขาด ลาบุล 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 มาอย่านะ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  สู้เขา โอ้ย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  โอ้โห อาซูวาอะไรสักอย่างนะครับผมคนดูฮะระดับเออ mythic ด้วยนั่นเอง mythic มาสองตัวว่ะคนดูวันนี้ แต่ว่าตัวแดงสวยกว่าผมว่านะแต่นี่เป็นลาบูนเนี่ยเขาดูใช่ไหมลาบูนไหมอ่ามาดูกันครับผมโอ้โห ตัวใหญ่บักเอกแล้วก็มีรอยแผลที่โดนที่ชนเลดไลน์ที่หน้าผากด้วยนะครับผมก็ดูฮะว้าตัวใหญ่เกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันละกันนะครับผมฮะซึ่งวันนี้ก็ได้ปลามาเยอะอยู่นะครับผมใครตกได้ปลาอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมไปดูกันว่าเออเราจะทำอะไรกันต่อในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ